โคนิจิวะ สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับเป้ยคุงนะคะ แล้วก็อย่าจำผิดเป็นพี่นิวคุงนะ โอเค ก็คลิปนี้เป็นคลิปแรกของผมนะครับ ก็อุ๊ยขออนุญาต มันช้า ก็เป็นคลิปแรกที่ผมจะรีวิวในเกมในเกม Minecraft นะคะ คลิปแรกเลย ไม่เคยลง YouTube สักคลิปยกเว้นคลิปนี้นะครับ ก็อาจเห็นว่ามันจะเป็นบ้าน ก็เห็นว่ามันเป็นบ้านค่ะ ก็วันนี้ผมจะมารีวิวบ้าน ลืมบอกเออโอเค เดี๋ยวก่อนอื่นจะให้ดูนอกบ้านก่อนเลย เอ่มในนี้ตรงนี้เราเดินมาปุ๊บก็จะเห็นว่ามันจะเป็นฟาร์มข้าวถูกไหมครับ แล้วก็เออคิดว่าเดี๋ยวพระเดี๋ยวครั้งที่สองว่าจะขุดลงไปปั๊บขุดชึบชึบชึบแล้วก็วางพวกกล่องอะไรไว้ใต้นี้อะไรพวกนี้นะก็ตรงนี้ปุ๊บก็รอบบ้านก็จะมีต้นหญ้านะฮะ ก็เพียบอยู่ ก็เยอะอยู่ ส่วนตรงหลังคา ก็อาจจะรู้กันทั่วนะฮะ ว่าเอาบันไดมาทำนะครับ เพราะว่าอย่างนี้มันไม่มีอย่างอื่นแล้วแหละ ถูกไหม ก็เอาบันไดมาทำปุ๊บ ก็วาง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 ไปเรื่อยๆ แล้วก็ตรงนี้ก็เอาบันไดเหมือนกัน แล้วก็เอามาให้มันตั้งอย่างนี้ชุบ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นบันไดที่เกี่ยวกับรั้วนะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นดอกไม้อยู่หน้าบ้านเลย ส่วนเข้าไปในบ้าน โอ้เข้าไปในบ้านก็จะมีเตียง เตียงอยู่ตรงนี้ ดอกไม้สอง สองกระถางฮะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นกล่อง ไม่ได้ใส่อะไรนะ ก็เลย ก็เลยวางไว้เฉยๆเพื่อตกแต่ง ส่วนตรงนี้เป็นกล่องใส่หนังสือ หนังสือตรงนี้คิดว่าอ่าไม่ได้มีอะไรนะคะ มีแต่วิทย์ เขียนแบบวิชาวิทย์อะไรพวกนี้ แล้วก็เขียนมั่วๆไปเหมือนกับเป็นหนังสืออ่านเรียนอะไรเงี้ย แล้วตอนสุดท้ายก็เขียนว่าจบอย่างนี้ โอ้คนอ่าน คนเขียนยังไม่รู้เรื่อง คนอ่านจะรู้เรื่องหรอบางคนก็อาจจะพูดนะครับ <laughs> ส่วนตรงนี้หนังสือโต๊ะเรียน โต๊ะเรียนหนังสือ ก็คิดว่าได้อยู่มั้ง โอเค ต่อไป บ้านผมก็มีแค่นี้แหละครับ ที่จะแนะนำอ๋อเออ ลืมไป ว่าวันนี้ก็ที่มารีวิวว่าจะทำอะไรแล้วนะ นึก นึกก่อน นึก เออ รู้แล้ว สระว่ายน้ำ อืม ก็เดี๋ยวจะมาทำกันเลย ก็สระว่ายน้ำอยู่ตรงไหนดีอะอยู่ตรงทางไปเลย อย่างนี้เนาะ คิดเลยค่ะ ห้ามใช้พวกนี้นะ เวลาเดินนะพวกนี้อ๋อใช้ได้เลยใช่ไหม เราทำการตีตรงนี้ได้เบาๆหนึ่งสองสาม ห้าหก หนึ่ง ก็หนึ่งสองสามสี่ห้าหก หนึ่งสองสามสี่ห้าหก ขออนุญาตอีกครั้งนะคะ เพราะว่าตรงนี้ก็จะทำเป็นในเน็ตทำในเน็ตบุ๊กก็เลย ก็อาจเห็นว่ามันก็จะ ยังไงอะ เดี๋ยวก่อนวางน้ำก่อน ก่อนอื่นวางน้ำก่อนเลยนะ แล้วก็ค่อยขุดทีหลัง ครับ ดูซิถ้าวางสีได้อย่างนี้ชึบ มันจะได้ไหม ปึ๊บอ่า ทางนี้ชึบ แล้วก็ตรงนี้หนึ่ง สองโอ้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 ลุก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  เดี๋ยวก็จะสั่ง โอเคตรงนี้ปุ๊บก็ให้วางอุ้ยไม่ใช่ตรงนี้ครับลูก ไม่ใช่นะไม่ใช่ อย่างนี้ก็อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ ต้องขออภัยนะครับ ต้องขออภัยนะครับ ก็เพราะว่า เอ่มเออเอ้ย ไม่ยิงเลย อ๋อมันยิงไม่ได้ มันเป็นน้ำ <laughs> พูดอะไรเนี่ย ใช่ โอเค เราก็ต้องอย่างนี้ ถือเป็นอ่างอาบน้ำแล้วแหละ ที่จริงว่าจะ ที่จริงว่าจะเอาพวก ที่จริงว่าจะเอาพวกไอ้นั่นอะ พวก ขนแกะพวกเนี้ยจะเอามาด้วย แต่ว่า ขี้เกียจวาง เออเราต้องวางให้หมดไง ก็คือแล้วก็ที่มันน้อยอยู่ด้วย เราก็เลยคิดว่า เออ ไม่ต้องวางดีกว่า ถูกปะ ถ้าวางไป ก็ทำให้มันสวยอย่างนั้นแหละ แต่ว่าที่ แต่ว่าที่จริงเราต้องแค่สระว่ายน้ำ ต้องการแค่สระว่ายน้ำ ไม่ต้องการความสวย เพราะว่าเราเป็นผู้ชาย เราไม่ต้องการอย่างนั้นไง เออ ไม่ต้องสวยมาก ไม่ต้องหรูมาก ขอแค่ ขอแค่แล้วมันไม่ได้ก็พอละ ขอให้ ขอแค่ เขาเรียกว่า ขอแค่ให้พอกินพอใช้ได้ก็พอแล้ว ไม่ต้องมีอะไรมากนะครับ ก็ อุ๊ฟ อุ๊ฟ อุ๊ฟซิส อุ๊ฟซิส ไอ้จ๊ะ อุ๊ฟ อุ๊ฟซิส อุ๊ฟ อุ๊ฟ ก็วางแค่นี้พอ ชับชับชับ ก็ตรงนี้เนาะ ไม่ต้องกลัวว่าอันนี้เลย โอเค เราก็อุ้ย ตรงนี้หนึ่ง สอง หลังจากนี้ก็เรา จะน้อยไปนิดนึงอย่าว่ากันนะ มันผิดพลาดได้ เป็นรอ มันผิดพลาดได้เป็นรอเนาะ เราก็แก้ปัญหาโดยการ หนีไปเลย สามไปเลย ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่สวยนะ เพราะว่าตรงนี้มันสามแล้วมันผิดไหมอะ ไม่ผิดนี่ ถูกป่ะ เราก็ทำได้นี่ ถูกไหม มันผิดตรงไหน ไม่ บอกไว้คำเดียวว่า มันไม่ ผิด แต่ ก็แค่นี้แหละครับ ที่จะมารีวิว ก็ อยากรู้ว่าตัวผมสกินอะไรก็จะเนี่ยจะบอกนะคะ เอ้ย บอกหรือยังจำไม่ได้ ก็บอกอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็เป็น miku นะฮะ โอเค บายบาย ซาโยนาระ คุ